สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีคร
สวัสดีค่
ับพี่น้อง
ครับ
ะ พี่น้องขา
ครับมื้อนี้ก็ตามคำมั่นสัญญานะครับ ที่ได้เว้าคุยกับพี่น้องว่าอยากให้เห็นสามผู้นำได้มาเว้ามาคุยนะฮะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับแฟนคลับพี่น้องที่ติดตามเพราะว่ามื้ออื่นเป็นมื้อเปิดปฐมฤกษ์ครับ ในฤดูกาลที่จะถึงนี้นะครับ วันที่ ยี่สิบสามตุลาคม
ยี่สิบสามตุลาคม
นะครับที่รัตนศิลป์ตาเทราชนะครับ
ได้ยินเสียงบ่
ได้ยินเสียงบ่ครับผม
แต่ว่าเสียงเครื่องปั่น
อ่า
ชัดบ่ครับ
อ๋อ
ชัดบ่
<laughs> ชัดบ่ครับ
พี่น้องคะ ฝากพี่น้องทุก ๆ ท่านช่วยแชร์ให้แหน่เด้อค่ะ พี่น้องคะ กดไลก์กดแชร์
ครับ
ครับผม
ให้พวกเราชาวรัตนศิลป์เพื่อเป็นกำลังใจให้ศิลปินของเรานำ
อ่าให้ขวัญกำลังใจกับ
ครับให้พี่น้องอยากให้พี่
ค่ะพี่น้องขา
ลูกๆรัตนศิลป์อินตาไทยราษฎร์ด้วยนะครับ
น้องมาหลายๆ มื้ออื่นครับเพราะว่าความตั้งใจทีมงานรัตนศิลป์อินตาเทราชฤดูกาลนี้ก็นะฮะมีรูปแบบนำเสนอที่หลากหลายแล้วก็
อ่ามีแต่แนวใหม่ๆ
มีแต่แนวใหม่ๆที่เปิดกว้างพร้อมนะฮะกับผลงานฤดูกาลนี้นะครับเก็บเกี่ยวประสบการณ์จากวันที่สิบที่ได้ไปโชว์พี่น้องเบิง
ครับ เรียนอยู่มขครับ
มอขอนะฮะแต่ว่ายังบ่สมบูรณ์นะครับแต่บัดที่นี้เขาอยากโชว์ความพร้อมที่เรียกว่านี่คือความพร้อมหรือว่าความตั้งใจที่เปิดฤดูกาลจริงๆของรัตนศิลป์
ครับ
แต่ว่าสิ
ครับ
สิดีหรือบ่ดีต้องให้พี่น้องมาเบิ่งมาแยงมาช่วยติเดะค่ะ
ครับ อ่า
มาช่วยติแล้วก็มาเบิ่งมาแยงว่ามันเป็นแบบใด พี่น้องมักแบบใด
ครับ
ครับ
ทางวงเราทุกบุคลากรทุกท่านพร้อมที่สิปรับแก้เพื่อให้พี่น้องได้รับความสุขสนุกสนานให้ได้มากที่สุดน่ะค่ะพี่น้องขา
ครับ
มาเบิ่งรูปแบบใหม่ใหม่
จ้า
ครับ
พี่น้อง
จังจังเวทีการแสดงของเฮานะครับเวทีการแสดงก็มีการปรับเปลี่ยนนะฮะโดย
เออปีนี้พี่เพิ่มหยังแหน่
ปรับเปลี่ยนหลายหม้อง
เดี๋ยวเบิ่งไฟอยู่เวทีคือจั่งมันหลายกว่าเก่าเรามีการเพิ่มอิหยังแหน่ค่ะ
ฮะ ครับ อ่า ไฟก็มีเพิ่มหลายอย่างครับมื้ออื่นก็ยังสิมีไฟมาเติมอีกอยู่
อ้าว มื้ออื่นต้องเติมอีกติค่ะ
ต้องเติมอีกตอนเช้านะฮะสั่งไฟมาด่วนจีเลยว่าให้มาลงแล้วก็ยังมี
ป๊าด เออ น้องคิดว่ามันอิ่มแล้วเดะนี่ไฟ
ยังยังขาดสโมกอยู่สโมกเขามีสองตัวแต่ว่าว่ามันเล็ก
อ๋
มันน้อยก็เลยอยากให้มี
เลยสั่งตัวใหญ่
อ
อ่าสั่งตัวใหญ่มาเพื่อให้ให้มันมีสีสันที่ว่าเวลาเล่นบีมเล่นหยังเขาแล้วมันสิมีความสวยงามที่เป็นมิติมากขึ้น
ครับ
อ๋อ
ก็เลยอยากพี่น้องได้พบและสัมผัสนะฮะความอิ่มเอิบของเวทีการแสดงเขาพร้อม
ครับ
อ่าแล้วก็ฉากการแสดงกับน้องต้อก็มาเติมเต็มนะฮะแต่ว่ามันต่างต่างมุมมองเนาะพี่น้องเนาะนะฮะจังจังตัวผมเองผมเบิ่งก็ว่าก็งามไปอีกรูปแบบหนึ่งอยู่แต่ว่าบ่คลาสสิกคือจังจังแบบที่ที่เป็นต้นต้นแบบที่ว่าน้องต้อเห็นมาเดิมๆ
แม่ จ้า บ่ แต่ที่แน่แน่เราต้องรอพี่น้องเรามา
ที่แรก
เออให้
ตัดสิน
รอ
พี่น้องเป็นผู้
เดะ
พี่น้องมาตัดสิน
ตัดสิน
รอพี่น้อง
นะ
ครับ
มาเบิ่งมาแยงมาให้กำลังใจแล้วก็มาช่วยแนะ
ครับผม นี่แหละครับคือความตั้งใจของของทีมงานว่าทำยังไงถึงจะให้ถูกใจโดนใจพี่น้อง
ค่ะ <chuckles> แม่น
นะครับก็เลยอยากฝากให้พี่น้องมาเบิ่งมาสัมผัสด้วยตัวท่านเองนะครับวันที่ยี่สิบสามพรุ่งนี้นะครับบ่ว่าสิเป็นระบบไฟแสงสีนะปีนี้บ่ว่าสิเป็นอ่าบีมหรือว่าสิเป็นไฟซิตี้
จ้า น้องพลอย น้องพลอยเข้าให้แม่
นะครับที่มาเติมเต็มให้สีสันบนเวทีพอเวทีเฮามันใหญ่เด้
เข้าให้แม่หน่อย บ่แม่นอันเขาเวลาน้องพลอยเข้า
คุณหนึ่ง
ครับ
อ่าเวทีใหญ่ก็เลยต้องเติมเต็มสีสันลงไปนะฮะแล้วก็รูปแบบโชว์บนเวทีทางอาจารย์นักดนตรีสคริปต์เพลงต่างๆ
บ่เป็นไฟเป็นเครื่องเสียงเป็นอิหยัง ค่ะฝ่ายนี้พี่เติมหยัง
พร้อม
พี่เพิ่มหยังแหน่ในปีนี้เพราะ
ปีนี้จัง
น้องก็สิรู้จักพร้อมกันกับพี่น้องเดะ เพราะน้องก็ยากเดะ
จังระบบเสียงจังระบบเสียงปีนี้นี่คิดว่าเราสมบูรณ์ที่สุด
อ๋อ
นะครับสมบูรณ์ที่สุดเพื่ออย่าง
จ้ะ
เพราะว่า power amp เราก็พร้อม
อา
อ่า power amp ในการขับเคลื่อนลำโพงเฮาพร้อม
ฝ่ายดูแลของเราก็พร้อม
แล้วก็ ใช่โดยทีมมีเพียรกรุ๊ปนะครับอาจารย์เต่าดวน
จ้ะ ที่ประจำของเรา
อ่าพร้อมทั้งน้องๆ
พร้อมทั้งน้อง
อ่าซอยกัน
พวกน้อง
ๆลูกๆใน
ดูแล
น้องกาแฟ
ทีมงาน
และการได้
น้องเจมส์เนาะ
อันใดขาดเขินกะ
ช่วยกันดูแลส่วน
กะเติมเต็ม
แม่น
อ่าเติมเต็มก็คิดว่าพรุ่งนี้เสียงเราจะอิ่มที่สุดนะครับเพื่อพี่น้องนะฮะนั่นคือระบบเสียงแล้วระบบไฟก็นะครับเติมเต็มนะครับที่ซ้อมกันมากก็เห็นว่าบกพร่องเรื่องสโมกเข้ากะสรรหามาฝากพี่น้องนะฮะแล้วก็ความอลังการของเวทีนะครับยังสิมีช็อตเด็ดเดี๋ยวพี่น้องมึงว่าเวทีมองจังสีอาจสิดูประมาณหนึ่งแต่เขาสิเติมเต็มแบบไหนมันยิ่งใหญ่
อ๋อ ตอนนี้พี่ พี่น้องทักเข้ามาบอกว่าเสียงเบา
ครับ อ่า
เสียงเบาหมายถึงว่าเราบ่ทันได้มีไมค์ <laughs> บ่ทันได้มีไมค์มาติด
<laughs> บ่มีไหม
ต้องมาเบิ่งมาชมด้วยตา
ได้ยินบ่คะพี่น้อง <chuckles>
ตาเด้ครับผมมาด้วย
เสียงเบา เพิ่นบอกว่าเสียงเบา
มาดูด้วยสายตานะครับผม
ครับมาเบิ่งมาชม
เอ่อ
ค่ะ
แล้วก็ของ
มาเบิ่งของจริงเด้อพี่น้อง
จังของน้องเจี๊ยบได้เป็นในสันเกี่ยวกับชุดการแสดงอ่ะ
ฝ่ายของน้องก็เป็นอุปกรณ์เรื่องชุดก็ตัดมาตั้งแต่ปิดวงพู้นน่ะพี่น้องเพราะว่าอยากให้พี่น้องได้เบิ่ง
อ่า
อ่า อ่า ผลงานใหม่ ได้อยากเบิ่ง ได้เบิ่งชุดใหม่หลายหลาย
ชุดไหม
ครับ
อ๋อ
แต่ว่าสิถูกใจพี่น้องหรือบ่ต้องมาพิสูจน์วันที่ยี่สิบสามเดะค่ะ
อ่าต้องมาพิสูจน์ผลงาน
ความตั้งใจของคนเฮ็ดก็คือตั้งใจเต็มร้อยล่ะ อยากให้พี่น้องมาเบิ่งแบบเหน็ดเหนื่อยจากการทำงานเมื่อยหลายหลายจากเฮ็ดเวียกไปเบิ่งหมอลำผ่อนคลายกันน่า พอมาเบิ่งรัตนศิลป์ปุ๊บพี่น้องหายเมื่อยกลับบ้านแบบมีความสุข อันนี้คือสิ่งที่หมอลำต้องการ
หมอลำก็มีความสุข
เพราะหมอลำก็มีความสุขว่าให้พี่น้องมีความสุข
ครับ
แต่ว่าในเมื่อพี่น้องมาเบิ่งแล้วก็ต้องมาเบิ่งมาแยง อันหม้องหั้นบ่ดีหม้องนี้บ่ดีพี่น้องสามารถบอกได้
เอ้า คือว่าเห็นพญาเห็นพญานาคคือเปลี่ยนหลายเสียนแต่สนมเป็นไง
ก็อยากให้ถูกใจพี่น้อง
<laughs> โอ๊ย นี่แหละแนวน้องอุบ
ครับ แต่ว่าบ่รู้ว่าสิถูกใจรึบ่เออต้องมาพิสูจน์
รอง รองเท้าก็ได้เฮ็ดสองเทื่อ
ต้องเท่าได้ตัดสองเถื่อไหม
ครับ
รองเท้ารองเท้าเต้นก็ได้ตัดสองเทื่อ
พี่น้อง เออ
เฮ็ดเศียรพญานาคก็ได้เฮ็ดสองเทื่อ
สองเถื่อ
เที่ยวแล่นไปแล่นมาอยู่นี่จนเมื่อยแอ้แล้ แต่มีกำลังใจว่าเมื่อวันเออ
เขาก็อยากเห็นมันดีที่สุด
เพื่อมีกำลังใจว่าถ้าพี่น้องมาเบิ่ง
ครับ สามเสียนยังบ่พอใจ
มา ได้เฮ็ดเจ็ดเศียร <chuckles>
เอาอีกเจ็ดเสียนปาดนะครับว่าสามเสียนก็ว่างามแล้วพี่น้องว่าใหญ่แล้วบาดนี้ไปสร้างอีกเจ้าว่าสร้างเฮ็ดเจ้าว่าเพิ่นงงว่าเอ้าหมู่เจ้าใส่ไปละเตียนสามเสียนนั่นว่าซั่นว่าบ่บ่ทันได้ใส่อุบไปก่อนยังว่าอยู่ยังสิเฮ็ดเจ็ดเสียนไปอีกเอ้าบาดนั้นหมู่เจ้าสิบ่มาสร้างหมู่ข่อยเก้าเสียนจังติเจ้าว่าสร้างเพิ่นว่านะครับก็เพราะหยังเพราะอยากให้พี่น้องได้พบและสัมผัสความสวยงามและก็ความอลังการ
ค่ะ ค่ะ แม่นค่ะ แล้ว สวัสดีค่ะพี่เทเวศ
ครับ
นี่พี่น้อง บางเทื่อบ่ได้อ่านคอมเมนต์ขอโทษพี่น้องหลายๆเด้อค่ะ แล้วฝ่ายฝ่ายแผนกทางทางลำ
เอ่อฝ่ายหมอลำ
ลำเรื่อง
เรื่องก็จะเป็นพี่หนึ่ง
อา
อ่า
สุรชาติเป็นคนดูแลในส่วนนั้น
ลำเรื่องนี่ก็ เป็นเวอร์ชันใหม่เด้อพี่น้อง ชั่วฟ้าดินสลายนะครับผมเป็นเป็นเป็นเวอร์ชันใหม่
ดอกบัวปากเป็นแต่ว่าเป็นเวอร์ชันใหม่ค่ะพี่น้องขา
ครับอ่าดอกบัวปากเป็นนะครับผม
พระเอกกับผู้ใหม่แล้วก็มี
ครับ
พระเอกกับผู้ใหม่
น้องๆมาเสริมทัพหลายคนผู้ใดแหน่ล่ะพี่
พระเอกเก่าแต่ใหม่ปีนี้ครับพระเอกอาร์ตี้คณาทิพย์นะครับ
เออ
อา
ผม ดาวร้ายกับดาวร้ายดวงใหม่
อา
อ่า พระเอก
น้องอาร์ม
อ่าดาวร้ายน้องอาร์มวัวน้อยนะ
เออ
ครับ
ครับผมฉายาเพิ่นงัวน้อย
มีน้องอาร์มแล้วก็มีน้องใดมาเสริมทัพแหน่
อ่าพี่น้อง
โอ้ปีนี้ว่าแต่แม่น
น้องทิว
ครับ
สุ้มเสียงดีหลาย
ก็มี
อ่าน้องคิวก็
คน
น้องอาร์ต
มา
อา
น้องบาสหลายคนอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ
แล้วก็พญากับพญาใหม่พี่น้องมาจากเมืองเหนือ
ครับ ครับ
นะครับผม อ่า น้องบีมอ่าเล่นเป็นพญา
ครับ
อ่ามาจากเมืองเหนือนะครับผมก็
สวัสดีค่ะ
ครับ
ฝากไว้สิถูกใจพี่น้องหรือบ่ให้คำติชมลูกหลานได้เด้อพี่น้อง
ครับ
มาลุ้นกันวันที่ ยี่สิบสามนะครับ ยี่สิบสาม
พี่น้องคะฝาก
อ้าว
เอ่อส่วนตัวของกับผมนี่เอ่อ
กดไลค์กดแชร์นำแหน่เด้ อ
เล่นเป็นพ่อนะครับผม เล่นเป็นกษัตริย์
เออ
ที่จริงก็อยากให้ลูกๆ อ่า น้องใหม่ที่เกิดมาใหม่นี่ล่ะครับมาเอ่อ
รุ่นใหม่
มารุ่นรุ่นใหม่ขึ้นมาเล่นให้
เออรุ่นรุ่นใหม่ขึ้น
ครับ
พี่ให้น้องได้เบิ่งนะ
มาช่วยกันแต่ว่า
ครับ
ครับผม
มันก็เป็นธรรมดาเนาะค่ะพี่น้องคนเราก็ต้อง
อ่า ผู้ลางคนก็อยาก
มันก็ไปตามตามวัย
ตามวัยนะครับ
ไปตามวัยมันก็ต้องมีน้องใหม่ขึ้นมาเพื่อที่สิอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมแขนงนี้ไว้แต่ว่าหมอลำสิอยู่ได้ก็ญ้อนแรงเชียร์แรงใจจากพี่น้องเดะค่ะหมอลำก็อยากได้กำลังใจจาก
ครับ อา ครับ
นางเอกก็มี
พี่น้องคือกัน
ครับ
อ่า น้องกี้ เบญจวรรณ น้องปุยนุ่น
จ้ะ
อา
อ่า น้องแจ๋วปานทิพย์แล้วก็น้องน้ำขิง
มีน้องอ่า น้องน้ำขิง ที่มาปีนี้ก็
ครับ
นะครับผมแล้ว
มีน้องน้ำขิงน้อง
น้องเป็ด
ก็หลายๆคน
แจ๋ว
น้องเป็ดแก้วก็ยังอยู่
รวมกันอ่า น้องเป็ดแก้วก็ยังอยู่
คือเก่าครับ
เป็ดน้อยผู้น่ารักก็อยู่คือเก่าค่ะ
คือเก่าพี่น้อง เออ นางเอกน้อยก็คือเก่า
เป็ดน้อยผู้น่ารักก็ยังอยู่คือ
นางเอกนิตยา
ครับ
เก่า
ครับ
แล้วก็คุณแม่นิดเราก็มาเสริมทัพที่เคยเป็นพระแม่นางมณโฑ
เอ่อ
ครับ
ครูทศกัณฐ์กับพี่หนึ่งสุรชาติก็คือคุณพี่ตุ๊กตามณี
นางมณโฑเก่าเอ่อที่เป็นครูทศกัณฐ์นี่แหละครับ
ครับ
วรรณเพิ่นก็กลับมาซอยค่ะปีนี้
ชุดการแสดงปีนี้ว่าแม่นเฮ็ดยิ่งใหญ่คักอยู่ครับผลก็
แต่สิถูกใจพี่น้องหรือ
สั่งจากเมืองจีนพู้นล่ะ
ค่ะ
บ่
เออสั่งมาจากเมืองจีนพู้นล่ะพี่น้องแต่ว่าความสวยงามบนเวทีกับสคริปต์ของอ่าการแสดงเฮาสิถูกใจพี่น้องหรือบ่นั้นอยากให้พี่น้องมาพิสูจน์มื้ออื่นนี่แหละครับ
ต้องมาลุ้น ครับ
นี่ล่ะค่ะรอให้พี่น้องมาเบิ่งมาแยง
อ่ามาเบิ่งครับ
มาเด้อครับพี่น้อง
มาเบิ่งมาแยง
เพราะว่า
มาเลยครับ
มา
สถานที่เฮา
มาเลยครับ
แนะนำให้ค่ะ
สถานที่เฮาเตรียมพร้อมให้เบิดแล้ว
คิดว่าพร้อมค่ะพี่น้องขาพร้อมที่สิ
นะครับเตรียมพร้อมเพื่อสิรองรับ
รองรับกับพี่น้องที่มาให้กำลังใจลูกหลานมื้ออื่น
น้ำใจพี่น้อง ฮะ สถานที่ด้านนอกเอ่อจอดรถกับอาณาบริเวณกับสี่ไร่นะครับเพื่อที่รองรับพี่น้องตัดหญ้าตัดหยังเตรียมไว้นะครับไฟประดับก็ว่าสิมามื้ออื่นนะครับตอนเช้าก็คือสิทันอยู่นะครับเพราะว่าอ่าทีมไฟเพิ่นว่าเพิ่นติดงานนะครับก็เลยมาล่าช้าจักหน่อยว่าซั่นครับเพราะฉะนั้นมื้ออื่นทันแน่นอนนะครับความสวยงาม
มื้อนี้เราได้ซ้อมบ่คะ
มื้อนี้ว่าสิซ้อมปรับเฉพาะ โชว์วัฒนธรรม
โอ้ วัฒนธรรม
จ้ะบางตอน
นะครับเพราะว่าระบบแสงกับระบบ การเคลื่อน ตรงที่ว่าแดนเซอร์เฮาน่ะตำแหน่งน่ะ
อ๋อที่เราสิปรับไฟใส่ว่าตรงนี้ค่วรจะเป็นไฟสีหยัง
อา
อันนี้เป็นแบบใด
แมนครับ แมนครับ
จ้ะ เหลือ เหลืออยู่ตรงนั้น
อ่าเหลืออยู่ตรงนั้นนิดๆน้อยๆจัดเอ่อเจ็บตรงนิดหน่อยประมาณนี้แหละครับจังได๋ก็ฝากพี่น้องด้วยครับเด้อมื้ออื่นวันที่ยี่สิบสามตุลาวันเปิดฤดูกาลใหม่สำหรับผลงานใหม่ในฤดูกาลนี้ขอกำลังใจจากพี่น้องสุขุสุคน
จ้ะ <chuckles> ค่
ครับ
นะครับติดต่อให้ตามเบิ่งผลงานรัตนศิลป์ตาเทราด้วยนะครับแล้วก็ติดต่อทั้งช่องทาง
ะ
อ่า ช่องทางเพจบ้านหมอลำ
เพจบ้านรัตนศิลป์ แล้วก็เราก็สิเริ่มมี TikTok มียูทูบออกให้พี่น้องได้เบิ่งแล้วค่ะ
ครับ
ครับ
พี่น้องคะ แล้วก็ฝากพี่น้องกดไลก์กดแชร์ ผู้ใดช่วยแชร์ผู้นั้นถูกเลขงวดสิมานี้เลยค่ะ <laughs>
<laughs> พร้อมทั้งยังมีไลฟ์กลุ่มเปิดให้พี่น้องเบิ่งนะครับไลฟ์สดให้พี่น้องเบิ่งพร้อมแต่พี่พี่น้องอ่าอยู่ไกลอีหลีนะครับมาบ่ได้ก็ถือว่าเฮาเบิ่งทั้งไลฟ์สดพร้อมนะครับให้พี่น้องเบิ่งนะครับอ่าผลงานใหม่รัตนศิลป์ตาเทราชก็หวังกำลังแรงใจจากพี่น้องสิเติมเต็มฤดูกาลนี้ครับอ่าคิวงานการแสดงคันมีบุญประจำปีมีงานก็เอิ้นหารัตนศิลป์อินตาเทราชนะครับ
ค่ะ เบิ่งทางไลฟ์สด แม่นค่ะ ยัง แม่น พี่คะ มีคนทักเข้ามาทาง
อา
ทางเฟซส่วนตัวน้องว่า
ครับ
มื้อเปิดวงเรามีการขาย ขายบัตรบ่ ทาง ทางไลฟ์ ไลฟ์สดจั่งซี้แหม
อ๋อ บ่บ่บ่ได้ขายบัตรเด้อครับเด้อ
เออช่วยชี้แจง เป็นเปิดเบิ่งฟรีเลยเด้อค่ะพี่น้องค
นะครับเปิดฟรีครับแต่พี่น้อง
ครับเปิดฟรี
ะ
สิ
ครับพี่น้อง
อ่า
ช่วยแชร์
ซอยซอยแค่หรือว่าพี่น้องสิซอยทำ
ให้พี่น้องช่วยแชร์
หรือว่าซอยเป็นการค้าไล่ค้าหยังกะแล้ว
เป็นเอ่อ
ก็แล้วแต่ศรัทธา
แต่ศรัทธาเฮาก็สิขึ้นเลขบัญชีไว้ให้เนาะพี่น้องเนาะตามกำลังใจศรัทธา
แม่นค่ะ แต่ว่าหน้าหน้าหน้าบ้านที่ หน้าบ้านเราที่มาเบิ่งสดเดะค่ะ
ให้กำลังใจ สมาชิกลูก ๆ ในทีมงาน
ที่มาเบิ่งในบ้าน บ้านพัก
ครับ
ต้องซื้อบัตรเข้าชม
บัตรเข้าชมหนึ่งร้อยบาทครับพี่น้อง
จ้ะเพื่อ
ครับ
ครับ
เป็นค่าสบู่ยาสีฟันของน้องน้องเราที่ว่า
ครับ บ่เอานำพี่น้องหลายดอก
ซ้อมกันมา
เพิ่นว่าอยู่คือบ่เอาร้อยยี่สิบ
เป็นเวลาหลายเดือนจั่งซี้น่ะค่ะพี่น้อง
เอ่อบัตรเข้าชม หนึ่งร้อยบาท
เพิ่นว่าร้อยยี่สิบผู้เด็กก็เลยว่าเอา
ก็เลย
ครับ
ที่พี่น้องที่มาเบิ่งหน้างานก็คือจะเป็นบัตรเข้าชม
เอาร้อยนึงนั่นละเลยว่าจังซี่ครับ
หนึ่งร้อยบาทเพื่อเป็น
ครับผม
อ่า ทางไลฟ์สดก็คือชมฟรี
ค่าสบู่ยาสีฟันให้น้องน้องเราค่ะพี่น้องค่ะ
ไลฟ์สดชมฟรี
ครับ
นะครับแต่พี่น้องสิเป็นอ่า
ช่วยแชร์ให้ลูกให้หลานแหน่เด้อพี่น้อง
อ่าพี่น้องสิร่วมสมทบนะครับก็มีปัจจัยที่สิร่วมว่าโอ้ยเป็นค่าไล่เพิ่นแน่สิก็
เพิ่นว่ามีศิลปินรับเชิญไหมคะพรุ่งนี้ว่าซั้น
ก็แล้วแต่นะครับตามศรัทธานะครับน้องแคทอาริยาครับมืออื่นนะครับเอ่อ
มื้ออื่นยังบ่ทันได้มี จ้ะ อาจจะมีน้องแคท
ป๋าผัวเอาหยังก่อน
ป๋าเมียมาเลย
ป๋าเมียมาเลย
<laughs> ว่าสิหัดร้องอยู่พี่น้อง เพลงน้องแคทม่วนหลาย <laughs> บ่รู้เจี๊ยบ
น้องแคทอาริยาเหรอครับป๋าเมียมาเลย
ฐิติมาสิร้องม่วนคือน้องแคทบ่
เออ คือเมนเพิ่นคือเมนเพิ่น
ว่าสิหัดร้องอยู่เพลงนี้ม่วนแรง
คือเมนเพิ่นติดงานก่อนเหรอน้องลาเพิ่นติดงานบ่มืออื่นน่ะ
<laughs> ได้มาบ่ค่ะ
ติดอยู่ได้แม่นบ่อ๋อติดงานอยู่ติโ
น้องแคท
แต่ว่าวันที่
อ้เพิ่นติดงาน
ที่ยี่สิบแปด
นะครับก็สิมีตั้งแต่ศิลปินในทีมงานนี่แหละครับ
ลอง
ฝากน้องเฉลิมศรีแหละครับศิลปินรับเชิญเอ่อเฉลิมศรีก็คืออัลบั้มเพลงเพิ่นนั่นล่ะโอ้บ่แม่นอัลบั้มซิงเกิลแรกของเพิ่น
อ๋อ พรุ่ง พรุ่ง พรุ่งนี้บัตรหน้างาน หนึ่งร้อย บาทค่ะ
หนึ่งร้อยบาทนะ
หนึ่งร้อยบาท
พี่น้องค
ครับ
เด้อพี่น้องเด้อหนึ่งร้อยบาทนะครับ
ะหน้าหน้าบ้านเราเพื่อเป็นค่าสบู่ยาสีฟันน้อง ๆ ของเรา
ครับ
บัตรหน้างาน หนึ่งร้อย บาทนะคะ
ครับฝากพี่น้องเป็นกำลังใจครับอ่าแล้วก็ความเป็นอยู่
จ้ะ อ๋อ เพิ่นว่าขอฝากเรื่อง อ่า พี่หน้าโหดบอกว่าขอฝากตอนเต้ยลา ขึ้น
ครับ
ครับ
ฟ้อน หัวหน้าช่วยให้ คือ คือเราอยากให้ขึ้นเต็มอลังการ อันนี้คือเป็นการแนะนำที่แบบว่า
อ๋อ ครับ บ
ครับ
ให้ ให้มันเติมเต็มขึ้นจั่งซี้นะให้ขึ้นคือเต็มพร้อมกันอลังการแล้วก็ลงพร้อมกัน
ครับผม
บ่ต้องให้ขึ้นแบบทีละเล็กทีละน้อย
ครับ กระท่อนกระแท่นเออ
กระท่อนกระแท่นจั่งซี้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิพิจารณาก็ต้องเป็นตามนั้นแหละครับ
จ้า
มันยังว่าสิอลังการเนาะพี่น้องเนาะนะครับ แต่ว่ามื้อนี้เป็นมื้อ มื้อ มื้ออื่นเป็นมื้อแรกของเฮานะครับ จั่งใดก็ต้องจัดเต็มอยู่แล้วครับ เพื่อพี่น้องนะครับบ่ให้ผิดหวังแน่นอนเด้อครับ
จ้า
เด้อ
จั่งใดก็มาเบิ่งมาแยงมาให้กำลังใจ
ครับ
มาช่วยแนะนำนำกันค่ะพี่น้องขามาเบิ่ง
ครับ ซอยแนะนำซอยติชมพร้อมนะครับ
เพราะว่า ในมุมของคนเฮ็ดก็คิดว่าทุกคนก็ตั้งใจเฮ็ดให้ดีที่สุดแต่ว่าสิถูกใจของพี่น้องหรือบ่ต้องรอให้พี่น้อง
อยากให้ถูกใจพี่น้อง ครับ แต่ว่าสิถูกใจหรือบ่ต้องมาตัดสินให้ลูกให้หลานครับ
มาเบิ่งมาแยงเอาค่ะ หมอลำบ้านเรา
ครับผม
ครับ
จ้า
บ่ว่าสิเป็นทีมงานไฟ ทีมงาน lighting ทีมงานระบบแสงสีเสียง
ทุกคนตั้งใจ
ครบ ทุกคนตั้งใจ
ตั้งใจ ตั้งใจเกินร้อยเลยค่ะ
น้องๆแดนเซอร์เนี่ยโอ้ยเต้นสามเวลาพี่น้องนะครับ กินข้าวเช้าแล้วแล้วรับประทานอาหารเรียบร้อย
ภาคภาคเที่ยง
กลับมา
ต่อไปอีก
ซ้อม
แม่น
บ้านนี้ก็พักเที่ยงกินข้าวเที่ยงแล้วแล้วกลับมาซ้อม
สอบ
ฝ่ายดนตรีก็แกะบ่ได้หลับได้นอน
ภาคค่ำอีก
ครับ
ฝ่ายเฮ็ดไฟก็แพ็กไฟเบิดคืนเบิดวันค่ะพี่น้อง
กลางคืน ลางมื้อตีหนึ่งตีสอง
เพราะฉะนั้นอยากให้พี่น้องมาพิสูจน์มื้ออื่นนี่ล่ะนะครับ
เฮ็ด ทุกแผนก ฝ่ายเฮ็ดชุดก็เฮ็ดบ่ได้หลับได้นอนคือกัน <chuckles>
เพราะว่าพี่น้องพี่น้องคอมเมนต์มาหลายทางอยู่นะครับมันสิเป็นจังไดมื้ออื่นต้องมาพิสูจน์เด้อพี่น้องเด้อ
แม่น เออ
ครับ
นะครับ
ครับ
ครับผมโอเคครับฝากพี่น้อง
จ้า
นะครับอ่าความฮักความแพงยังคิดฮอดคิดถึงมื้ออื่น ขอกำลังใจจากพี่น้องครับ มาเป็นแรงเชียร์แรงใจด้วยนะครับ
ครับ
จ้
ขอบคุณหลายๆ
ขอบคุณหลายๆ
ค
า
เด้อพี่น้องครับ
รับ ครับ
จ้า ฝากพี่น้องช่วยติดตามทางเพจบ้านรัตนศิลป์
อา
แล้วก็จะมีช่อง TikTok แล้วก็ช่องทาง
ครับผม
ครับช่องยู
ยูทูบต่อไป
ครับ
ทูบ
ก็จะมีเรื่องใหม่ใหม่มาอัปเดตให้พี่น้องได้
ครับ
ได้เบิ่ง พยายามเฮ็ดให้ ให้พี่น้องได้เบิ่งความเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลานะคะก็ฝากให้ติดตามช่องทางเพจบ้านหมอลำรัตนศิลป์
ครับ
แล้วก็ช่อง YouTube ของบ้านรัตนศิลป์ แล้วก็ TikTok ของบ้านรัตนศิลป์นำเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
ครับ
ฝากกดไลก์กดแชร์ ผู้ใด ผู้ใดไลก์ผู้ใดแชร์ให้ถูกเลขทุกงวดทุกงวดเลยค่ะ
สาธุ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
<laughs> ขอบคุณครับ <laughs>
สวัสดีครับ
<laughs>